เราไปติดต่อเรื่องวัดเรื่องอะไรพวกนี้
เรียบร้อยแล้ว
พี่ครับ เมื่อก่อนน้องเขาเป็นคนยังไง เขาตีอะไรกันไหม
มีค่ะเพราะน้องก็เป็นเด็กร่าเริงปกติความดื้อก็มี ตามธรรมชาติของเด็ก แต่ว่าดื้อรั้นเลยมันก็ไม่มี
น้อง
ตัวแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนยังไงบ้างพี่ได้
เคยอยู่
เจอกันไหม
ก็ไม่ค่อยได้เจอกันก็จะเจอวันที่เขาไปรับน้องจาก
เคยได้ข่าวเคยใช้ ตีน้องรุ้งบ้าง
ไม่ค่ะ
ทำไมเขาถึงไปรับน้องที่พิษณุโลกคะ
ก็พอดีพี่ชายเสียก็ติดต่อหาเขาว่าเนี่ยตอนนี้พี่ชายเสียแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะมารับลูกไปเลี้ยงก็ได้นะแต่ถ้าไม่รับก็คือเราก็ดูแลต่อ
อืม
ตอนที่น้องย้ายมาอยู่
รักลูกไหมคะ
อันนี้ก็ไม่รู้สิเขาเพราะว่าปกติแล้วกับแม่เขาคือจะไม่ค่อยได้เจอกัน
ตอนที่น้องย้ายมาอยู่กับคุณแม่ส่งข่าวบอกทาง ปู่ย่าบ้างไหมฮะว่าเป็นยังไงได้รับ
แม่เขาก็จะอยู่ที่โลกค่ะส่วนตัวน้องอยู่ที่ร้อยเอ็ด
พี่เคยได้คุยกับแม่เขาไหม
ไม่ได้คุยค่ะ เพราะว่าล่าสุดนี้จะเป็นพี่สาว ที่ฉันได้ชวนคุยกับเขา
เห็นว่าน้องถูกทุบตีมาเป็นเดือนแล้วส่งข่าวบอกที่บ้านบ้างไหมครับ
ไม่ค่ะน้องไม่เคยติดต่อใคร
อืม
ก็ล่าสุดที่ถูกที่พี่สาวคุยกับแม่เขาก็คือ เขาบอกว่าน้องสบายดีแต่ก็มีดื้อมีโกหก อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเขาจะเอาเลี้ยงเองแล้วเขาจะเอาเลี้ยงที่นี่
พี่ชายที่เสียนี่คือพ่อของเด็กใช่ไหม
คะ
พี่ชายที่เสียไปนี่ใช่พ่อของเด็กไหม
ค่ะ
เดี๋ยวสักพักหลวงปู่เข้ามานะ
ค่ะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเราอยากจะฝากให้ตำรวจเร่งรัด ดำเนินคดีกับทาง
คือตอนนี้ก็คือเท่าที่ทราบจับได้แล้ว ก็ตำรวจก็คงดำเนินคดี ตามกฎหมายอย่างเต็มที่
เรามองว่า
ถ้าประหารได้ก็คืออยากให้ประหารไปเลย ถ้าเป็นแม่ลักษณะนี้ก็คืออย่าเอาไว้ โลก
ตอนทราบข่าวตอนนั้นตกใจไหมฮะ
ใจไม่คิดว่าจะเป็น
อย่างที่แม่บอกว่าทุบตีน้องเพราะว่าน้องดื้อค่ะจากที่เรารู้จักน้องน้องเป็นเด็กยังไงบ้าง
ไม่ค่ะถึงดื้อยังไงอ่ะความเป็นแม่เขาไม่น่าทำถึงขนาดนั้น จริงๆถ้าคนเป็นแม่เขา ถึงทุบตีถึงกับน้องต้องเป็นแบบนี้มันไม่ใช่
ตั้งแต่ที่เลิกกันกับพี่ชายของเราเนี่ยก็คือ น้องจะอยู่กับทางฝั่งพ่อตลอดใช่ไหมคะ
เรื่องเกี่ยวกับพ่อเลี้ยงน้าพอทราบบ้างไหมครับ
ไม่ค่ะ แต่ก็ดู จากลักษณะเขาก็น่าจะเป็นคนขี้ยาคือตอนที่เขาไปรับ
อ๋อพ่อเลี้ยงไปรับน้อง
เขาแล้วว่าถ้าเกิดเขาให้หลานเรียนที่นี่จะไม่ให้เขาเอามา แต่พอดีนะเขาบอกว่าจะเอาไปที่ร้อยเอ็ดก็เลยปล่อยเขา
จากแม่ให้การว่าเป็นคนเอาไม้ทุบหัวเด็กครับอันนี้เราเชื่อไหมครับหรือว่าเรายังสงสัยว่าเป็นพ่อเลี้ยงด้วย
ไม่ได้เห็นศพหลานก็คือ แต่ถ้าผลชันสูตรออกมาแบบไหนเราก็เชื่อตามนั้นค่ะเพราะว่าตัวฉันเองไม่เห็
หมายถึงว่าน้องอาจจะโดนทุบจริงอะแต่ว่าคุณพ่อหรือคุณแม่ที่เป็นคนทุบในความคิดเห็นส่วนตัวของคุณน้าครับ
ก็อันนี้ เขาก็พูดแล้วว่าเขาเป็นคนทุบเองก็คงต้องเชื่ออย่างนั้นเพราะเท่าที่เห็นแล้วคุยกับเขาคือ เขานิ่งและเลือดเย็นมาก
คุณอามีโอกาสได้คุยกับแม่น้องแล้วเหรอครับ
ค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเหรอคะ
ได้ขอโทษหรือได้พูดอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่ค่ะ
พูดว่าไงบ้างฮะเท่าที่ได้คุยอะครับ
เขายอมรับเองว่าเขาเป็นคนวางแผนเอาน้องไปทิ้ง
ไม่ได้ขอโทษทางคุณปู่คุณย่าอะไรเลย
ไม่ค่ะ
ให้อภัยไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วคุณอาว่าไงกับคุณแม่เขาบ้างคะ
ก็ไม่ได้ว่าค่ะก็ถามเขาดีๆเพราะตอนนั้นก็คือ ต้องการคุยให้อยากรู้ว่า มันเกิดยังไงเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่อยากให้เขาบอกค่ะ
แล้วเราตอบไหมฮะ
เขาไม่ตอบเขาก็บอกว่ากลับมาน้องเสียแล้ว
ก็ยังปฏิเสธว่าเป็นคนว่าเจตนาฆ่าน้อง
ก็ยังปฏิเสธอยู่แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทาง ตำรวจเขาสอบสวนถึงไหนแล้ว
แล้วคุณแม่เชื่อว่าไงเพราะว่าแม่ของน้องเนี่ยบอกว่าน้องอ่ะถูกทุบตีแล้วเจ็บป่วยตายไปเอง
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าน้องตายเอง
เชื่อว่าน่าจะถูกทำให้ตาย
ค่ะ
แล้วเราคิดว่าน่าจะเป็นใครคะเป็นพ่อเลี้ยงหรือว่า
น่าจะเป็นพ่อเลี้ยง
คือเราเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวพ่อเลี้ยงที่ทำ
เพราะอะไรทำไมถึงเชื่อแบบนั้นนะคะ
เพราะอะไรเพราะพ่อเขาเสพยา อย่างที่แม่เขาพูดไปตอนก็ที่ จากแม่ร้อนเข้าไปแล้วก็จากน้องสาวเขาก็คือ คนคนนี้รักสามีเกินไป
ตอนที่เขาอยู่ด้วยกันเขาไปอยู่ที่บ้านเราไหมคะ ตัวแม่น้อง กับตอนที่อยู่กับพี่ชาย
ไปอยู่แค่2 เดือนเอง
เลิกตั้งแต่น้องอายุเท่าไหร่ฮะ
ก็
คือเขาทิ้งไว้ที่นู่นเลย และเห็นคลิปที่น้องบอกรักพ่ออะไรเงี้ยคุณ
ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าน้าเขาบอกว่าน้องเขาอัดไว้ที่ บ้าน
ตกใจไหมฮะที่เห็นภาพที่เห็นคลิป
ถ้ารู้อย่างนี้ก็ไปเอาหลานมาแล้ว
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์
ถือซ้ายหน่อยครับ
ค่ะโอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอชื่อพี่หน่อยได้ไหมครับ
โทษนะโทษนะเดี๋ยวโน้ตคือ
ไม่เป็นไร
วางก่อน
ห้าคนเรา
แม่น้องรุ้งปกติตอนที่อยู่กับพ่อของน้องคือเขาก็อยู่ที่บ้านของเราปะ
เขาอยู่กรุงเทพ
ก็รู้จักกันกับพี่
ก็ ไม่รู้จักหรอกค่ะแต่ก็เคยเจอ
เคยเจอเคยคุยกันใช่ไหมคะปกติเขามีลักษณะนิสัยเป็นยังไงแม่ของเขา
ก็เฉยๆไม่พูดเท่าไหร่
ใจร้าย ไม่ได้ใจร้าย เรา พอเราทราบข่าวคือเราทราบข่าวตอนไหน
เมื่อวานตอนตี 4
อันนี้
เขาไม่ได้ดูข่าวเลย
ระหว่างที่น้องมาพักอาศัยอยู่กับพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่เลี้ยงเนี่ยน้องได้มีโทรมาปรึกษาไหมว่าเขาอึดอัดอะไร
ไม่มีเลยไม่ได้คุยกับหลานเลยด้วย เพราะเขาก็คงจะไม่ให้จับโทรศัพท์นะ
ก็คือหลานไม่
เคยบอกเขาแล้วมีอะไรให้เขาจำเบอร์ไว้มีอะไรให้โทรหา เขาก็ไม่โทรโอเค
มารู้อีกทีก็คือเสียชีวิตแล้ว เราคิดว่าทำไมแม่เขาถึงทำกับลูกสาวตัวเองได้ขนาดนี้
นี่แหละอยู่ที่ตรงนี้อยากรู้ตรงนี้คือทำไมมันทำได้
ค่ะ ช่วย
ถ้าคนอื่นทำนี่ไม่แค้นเท่าไหร่นี่อยากรู้ว่าทำได้ยังไงคนความเป็นแม่ของคนทำได้ยังไง
ตอนที่อยู่กับพี่ชายเราเขาก็
รักดี
ฮะ
รักกันดีไหมล่ะ
ดีไหมเขาสองคนอ่ะ
ดี
เราไม่ได้อยู่ด้วยเนาะ เออเขาก็อยู่กันได้น้องสองสาม คนผัวเมียเขายังอยู่ได้
หมายถึงว่า
ก็คือเขาก็อยู่กันดีเขาไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรกัน เขาแยกตัวออกมาก็คือทิ้งหลานไว้ที่นู่นแล้วก็แยกตัวออกมาทำงานกรุงเทพแล้วก็คือห่างไปเลย กลายเป็นแยกทางกันไปเลย
เขาทิ้งน้องรุ้งไว้ตั้งแต่กี่ขวบ จำได้
ถามไหม
ขวบ
ตอนที่ไปบ้านหนูอ่ะ เด็กมันเด็กแล้วนะ
2 ขวบแล้วอยู่เลยเนี่ย
2 ขวบ 3 ขวบ ไปบ้าน
แล้วเขาไปขอน้องรุ้งมาดูแลเขาบอกยังไงคะถึงจะขอน้องรุ้งมาดูแลเดี๋ยวรอมาให้มา
บอกเอามาเลี้ยงทางนี้เขาก็จะเอาบอกเอาหลานมาเลี้ยงเอาเรียนที่101แต่นี่เขาเรียนได้ปีนึงปิดเทอมเขารับมาเที่ยวเขาก็ไม่ได้โทรบอกเลยว่าเอาหลานขึ้นมา
ก็คืออยู่ดีๆก็ไปรับมาเลย เรารู้ไหมตอนนั้นที่เขาไปรับ ถ้าเรารู้เราจะให้มาไหม
ตอนนี้รับมาเที่ยวก็คือหลานอยู่101ไง
อ๋อคือเราอยู่พิษณุโลก
เพราะว่าเขาไปอยู่ปีนึงแล้ว
คือเขาไปรับมาเที่ยวแล้วก็เอาไปคืนไหมหรือว่าเอามาเลี้ยงเลยเอามาดูแลเลย
ก็เนี่ยรับมาปิดเทอมเขาไม่เอากลับ
จนมาเกิดเหตุเนี่ยใช่ไหมคะ หลังจากนี้เราจะดำเนินการต่อไปไหม
ก็ทำพิธีศพหลานนี่แหละก็
วันนี้เราจะไปวัดพิธีเอาไปวัดไหน
มงคลนิมิต แถวเคหะบางพลี ไม่ไหวจำนักข่าวไม่ได้
ก็คือไปไว้ที่วัดมงคลนิมิต เคหะบางพลีที่สมุทรปราการ
บางเสาธงนั่นแหละค่ะก็จะซอยเดียวกับซอยบ้านแม่เขา
อันนี้คือ เห็นตามข่าวว่าเดี๋ยวจะต้องมีการนำร่างไปเผาเลย หรือว่า ต้องมีการ
ค่ะถ้ามันยังมีสวดฌาปนกิจปกติค่ะ
กี่วัน
ก็ ยังไม่แน่ว่าจะเป็นวันเสาร์หรือวันขอเอาศพน้องไปคุยกับญาติๆก่อนว่าจะเป็นวันไหน ขอติดต่อทางนี้ค่ะ <laughs>
พ่อที่เสีย